Drop it.
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ LINE เกมส์เศรษฐีนะครับ มีอีเวนต์การ์ดใหม่นะครับ เป็นการ์ดไวท์มูฮุนนะครับ skill ก็คือรับแรง mark ที่ตกนะครับ แล้วเอฟเฟกต์ตกยังพื้นที่ค่าผ่านทางนะครับ เมื่อทอยลูกเต๋า double สามครั้งนะครับ ย้ายไปยังพื้นที่ทั้งหมดนะครับ อ่ะโอเคครับ วิธีตามหาก็นี่ครับ สะสมนะครับ เครื่องบินสีแดงนะสองใบนะครับ A นะครับ เครื่องบินสีขวานะครับสองใบนะครับ A นะครับ แล้วก็เครื่องบินสีขาวครับสองใบครับ A ครับ แล้วก็สะสมนี่ครับ เสื้อเกราะของไวโมฮุนนะครับ A บวกสามใบนะครับ แลกเป็นนี่ครับไวโมฮุน S บวกนะครับ มีอีเวนต์แลกเปลี่ยนครับ มีการ์ดตัวละครอื่นด้วยนะครับ มีการ์ดลูน่านะครับ การ์ดเอมเบอร์นะครับ การ์ดคอเดียนะครับ การ์ดดาตายังนะครับ การ์ดแม่มดจิ้งจอกนะครับ การ์ดดาร์คเซอร์ลอตนะครับ การ์ดเจ้าหญิงน้ำแข็งนะครับ เกรตานะครับ แล้วก็เฟสนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จิตรกรพุทธนะ อีเวนต์เล่นก็ชนะแบบ tourism นะครับ จะได้เป็นการ์ดสุ่มนะครับ นี่ครับตามนี้เลยนะ ชนะแบบไลน์ได้ทองนะครับ เฮ้ย ได้เพชรนะครับ triple ได้เพชรนะครับ เล่นหนึ่งครั้งก็นี่ครับตามนี้ครับ ได้การ์ด A ถึง A บวกเป็นสุ่มนะครับ อืม มีอีเวนต์พิเศษด้วยนะครับ นี่ครับสะสมค็อกเทลสีฟ้านะครับ นี่ครับแลกตามนี้เลยนะครับ เจ็ดใบนะครับ แลกเป็นแพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิตนะครับ มีเลอบังจีซอยไงเฟนะครับ แล้วก็ตัวละคร นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับ วิธีการตามหาก็นี่ครับ จะเป็นแบบสุ่มนะครับ มีเมกาแจ็คพอตด้วยนะครับห้าสิบเพชรนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวลองไปสุ่มกัน มาครั้งแรกก็ได้ประจันเซียว โอเค คาโซตาเฮ้ยทำไมมันออกดีจังวะ เครื่องบินสีฟ้ามาแล้วนะครับ เฮ้ย เสื้อเกราะ เฮ้ยทำไมมันออกออกดีจัง อ่ะเริ่มเน่าแล้ว เริ่มเน่าแล้ว นั่นไงว่าแล้ว เริ่มเน่า อ่ะโอเค กุญแจหมดนะครับ เดี๋ยวใช้เพชรสุ่มนะครับ สุนัขจิ้งจอกอ้วน อืม เริ่มออกออกยากแล้ว เริ่มไม่ออกเลยนะครับ มาหลอกให้ดีใจนะครับ ว่าของออกดีนะ แต่สุดท้ายก็เหมือนเดิมนะครับ เกลือนะครับ คือมีสีฟ้า โอเค แปลงวาด นี่ของน่าจะเป็นการพุทธนะครับ เครื่องบินสีฟ้ามาอีกแล้ว คาถาศักดิ์สิทธิ์ เครื่องบินสีขาวนะครับ ไม่ออกเลยนะครับ มานะครับเครื่องบินสีฟ้า หลังๆนี้ออกยากนะครับ อืม มาใบนึงนะครับ แต่ผมว่า A บวกหายากนะ ต้องแชร์เพชรเยอะๆอะ การซูมอะ ลูกบาศก์แตงโม คาถาศักดิ์สิทธิ์ เพชรหมด อ่ะ มาดูกันว่าได้ การอะไรบ้าง เครื่องบินสีแดง อืม ผมว่าเครื่องบินสีแดงนี่ออกยากนะ สีฟ้าออกให้นะครับ สีขาวก็ออกให้นะ สีแดงออกยากนะครับ สีแดงไม่ออกเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูร้านค้านะครับ ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ โปรโมชั่น ยี่สิบเก้า บาทครับ แพ็ค A ถึง A บวกนะครับ คูณสองนะครับ แปดสิบเก้า บาทก็ A บวกคูณหนึ่งนะครับ A ถึง A บวกคูณสอง มีตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางแนะนำด้วยนะครับ แปดสิบเก้า บาท เก้า ตัวละครสุดฮิตนะครับ แปดสิบเก้า บาทนะครับ จะสุ่มนะครับ แล้วก็นี่ครับแพ็คการ์ดเก้าตัวละครสุดฮิตนะครับ คูณสามนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท คือสุ่มสามใบนะครับ ใครมีเงินก็ลองไป เติมซื้อดูนะครับ มีอีเวนต์ลูกอมดาวด้วยนะครับ สุ่มนะครับ สี่พัน ลูกอมดาวนะครับ โอเค มีขายแพ็กเกจด้วย หนึ่งร้อยเพชรห้าหมื่น ห้าแสนทอง ยี่สิบเก้า บาท แพงนะ อ่ะ มีเล่น อีเวนต์เล่น อี ผมลงไปเล่น อีเวนต์เล่นนะครับ หาการ์ดนะครับ อ่ะ สักตาหนึ่งแล้วกัน เอานี้แล้วกันแผนที่เนี่ย
มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย
อ่ะ ลืมเลย
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย กดชัยชนะใหม่รวบรวมมงกุฎเพื่อชัยชนะ ประมูลมงกุฎ
อ่ะ ตั้ง ห้า เอ็ม แล้วกัน
ไม่ได้รับมงกุฎ
โอ้ แพ้นะครับ เขาประมูลหก เอ็ม นะ
พระราชาองค์ใหม่ปรากฏตัว ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตาฉันแล้ว
ไปหก ออกไหม
Double
ออกนะครับ
หก ลูกเต๋านำโชค ลองทอยลูกเต๋าดูอีกครั้งสิ
อ่ะทอยเลย อืม สี่เท่า
ตาฉันแล้ว
หก
ห้า
อ๋อ
เต๋านำโชคลองทอยลูกเต๋าหนึ่งครั้งสิ
มี skill เด้งเลย ศูนย์เท่า
น่าเสียดายจัง Double สอง Double สอง
อืมเขาเอาจี้มาเพิ่มเงินนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ Double หก ถูกขังคุกใต้ดิน ประมูลมงกุฎ
อืม เอาสักหก เอ็ม แล้วกัน เอาเจ็ด เอ็ม เลย ดูว่าเขาจะสู้ได้ไหม
ได้รับมงกุฎแล้ว
นั่นไง เขาประมูล ห้า เอ็ม นะครับ
พระราชาองค์ใหม่ปรากฏตัว ตาฉันแล้ว
สิบสอง
เก้า
ไม่สร้างนะครับ
คือเมืองถูกยึดไปแล้ว Double สอง
อื
Double สอง
มดับเบิลออนรัวเลย
สร้างแลนด์มาร์ค หก เจ๋งอะ ประมูลมงกุฎ
เอา ห้า เอ็ม แล้วกัน ดูเข้าจะประมูลเกม
ได้รับมงกุฎ
อ่า ผมชนะนะครับ
ตาฉันแล้ว
ไปสิบสองเลย
เก้า
ไม่ออกนะครับ อ่ะ ไปสกัดเสียงดวงดูนะครับ
เสี่ยงดวง Double สี่ สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ Double หก
อืม ดับเบิลออกรัวๆเลย
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ Double สอง ถูกขังคุกใต้ดิน ประมูลมงกุฎ
ให้เข้าไปตอนนี้ผมไม่มีนะ
ไม่ได้รับมงกุฎ พระราชาองค์ใหม่ปรากฏตัว ตาฉันแล้ว
อ่ะ มาเก้าแล้วกัน
เก้า ลูกเต๋านำโชคลองทอยลูกเต๋าหนึ่งครั้งสิ
สี่เท่า หก เอ็ม
ห้า สร้างแลนด์มาร์ค ประมูลมงกุฎ
อ่ะ เทไปเลย ตัดสินกันนะครับว่าใครจะชนะนะครับ
ไม่ได้รับมงกุฎ
โอ้เสมอ
ตาฉันแล้ว
สองดูดิ
สิบเอ็ด
อ่ะ ไปบินเลย
มาร์ค double สิบ เย้ double สิบสอง
โอ้เขาจะชนะแบบ triple แล้ว
double สอง ถูกขังคุกใต้ดิน ประมูลมงกุฎ
อืม ผมแพ้แล้ว
ไม่ได้รับมงกุฎ เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
อ่ะ โอเคครับ เพื่อนๆลองไปสุ่มดูนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ